ฮัลโหล อะคอลเซ็นเตอร์เหรอ ไม่มีเวลาคุยอะไรเนี่ย
พี่
ฮะ
เขาแชทมา
อ๋อเหรอครับ <laughs> พวกเรา ขึ้นรถ มีคนแจ้งมาบอกให้ไปช่วยน้องคนหนึ่งชื่อน้องเต้ผาขาวเคยดังในโซเชียลด้วยนะพอไปดูปรากฏว่าเป็นภาพของน้องเด็กพิเศษคนหนึ่งนั่งกินข้าวบูดก้นหม้ออยู่ในเพิงเก่าๆที่เรียกแทนว่าบ้าน วันนี้เรามาเยี่ยมน้องเขากันมาดูว่าเราจะช่วยอะไรเขาได้บ้างครับปรากฏว่าน้องเขาอยู่ดีมีแหงเราขนของกลับครับแฮ่
ถามว่าน้องเต้เป็นยังไงมั่งบอกว่าเขาเอาสายยางออกจากจมูกแล้วพอน้องไม่ยอมกินข้าวพยาบาลป้อนไม่ยาป้อนไม่กินเขาก็เลยสายยางสอดเข้าจมูก ให้ทางสายยาง
ไม่ได้
ก็มีพวก FC กรุงเทพส่งซื้อข้าวกินมั่งอะไรมั่ง
อ๋ออะไรอ๋อไม่ได้ทำ
ผมป่วยเป็นไอ้สโตรก เส้นเลือดสมองตีบมันไม่มีแรง
อ๋อ ตอนนี้ก็
พอที่นู่นไม่มีที่อยู่ครับ พอไปอาศัยที่วัดอยู่เดี๋ยวถ้าของเขามาเกิดเขามาอยู่ประจำเลยเราก็ไม่ได้อยู่ครับ
บ้านที่เขามาอยู่ตอนนี้มันเป็นบ้านของคนอื่นอยู่ในหมู่บ้านแล้ว เขาก็ยกเล้าไก่ให้ครับเพื่อที่จะเป็นที่พักอาศัยของน้องในอนาคตคิดว่าตอนนี้เราต้องทำอยู่ประมาณ3สิ่ง สิ่งแรกเลยก็คือ สร้างบ้านที่ปลอดภัยให้กับน้องเขาโดยการปรับปรุงเล้าไก่ที่เราเห็นนี่แหละให้มันดีแล้วก็เหมาะสมสำหรับน้องเขาจะอยู่2ก็คือทำบัตรประชาชนตอนนี้น้องทำบัตรไม่ได้แบบดิ้นอยู่ไม่นิ่งถ่ายรูปไม่ได้อะไรเงี้ยครับเพื่อที่เขาเองจะได้มีเงินรับเงินช่วยเหลือจากรัฐบาลครับแล้วก็สุดท้ายเลยก็คือต้องให้พ่อ มีงานทำแล้วก็ระหว่างที่พ่อไปทำงานเนี่ยก็จะมีพวกเพื่อนบ้านคอยดูแลเขาอยู่ฉะนั้น3เรื่องนี้เราจะมาช่วยกันครับเปลี่ยนสิ่งของของเรานี่แหละเป็นบ้านที่ปลอดภัยให้กับน้องเต้เป็นโอกาสที่เขาจะมีชีวิตอยู่ที่จะมีความสุขกับพ่ออีกครั้งหนึ่ง ลุยกันครับ